ในค่ำคืนที่เงียบสงบแบบนี้ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งพยายามข่มตาให้หลับเท่าไหร่ สมองกลับยิ่งตื่นตัวมากขึ้นเท่านั้น ความรู้สึกหนักอึ้งจากเรื่องราวที่เจอมาทั้งวัน ภาระหน้าที่ที่ยังทำไม่เสร็จ หรือคำพูดของใครบางคนที่ยังคงวนเวียนอยู่ในความคิด เรื่องราวทั้งหมดนั้นยังคงตามคุณมาถึงบนหมอนในคืนนี้อยู่หรือเปล่า ศีรษะที่ควรจะได้พักผ่อน กลับกลายเป็นพื้นที่ของความคิดที่ฟุ้งซ่านไม่รู้จบ ค่ำคืนที่ควรจะเป็นเวลาแห่งการหยุดพัก กลับกลายเป็นการต่อสู้ที่ทำให้คุณเหนื่อยล้ากว่าเดิม หากในค่ำคืนนี้ สิ่งเดียวที่คุณต้องการคือความสงบที่แท้จริง ความสงบที่จะพาคุณดิ่งลึกไปสู่การพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม ลองปล่อยให้เสียงนี้นำทางคุณไปสู่ความสงบนั้น และไปค้นพบด้วยกันว่า เราสามารถทิ้งทุกข์ไว้ที่หมอน และหลับใหลไปกับหัวใจที่เบาสบายอย่างแท้จริง มีชายคนหนึ่ง ชีวิตของเขาอาจไม่ได้ต่างไปจากเราๆท่านๆเท่าไหร่นัก ในตอนกลางวัน เขาคือพนักงานที่ทุ่มเท คือหัวหน้าครอบครัวที่แบกความหวัง คือเพื่อนที่คอยรับฟังปัญหาของคนอื่น เขาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆบทบาท แต่เมื่อถึงเวลากลางคืน ทันทีที่ไฟในห้องดับลง และเหลือเพียงเขากับความเงียบ โลกอีกใบหนึ่งก็เปิดฉากขึ้น บนเตียงที่แสนสบายและหมอนที่ควรจะมอบความผ่อนคลาย กลับกลายเป็นจอฉายภาพซ้ำๆของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ความกังวลเรื่องงานในวันพรุ่งนี้ ความไม่สบายใจจากคำพูดบางคำ ความรู้สึกผิดในสิ่งที่ทำพลาดไป ความคิดเหล่านี้วิ่งวนอยู่ในหัวของเขาเหมือนม้าที่ไม่เคยยอมหยุดพัก เขาที่ลองมาแล้วสารพัดวิธี ลองนับแกะ แต่แกะของเขากลับกระโดดข้ามรั้วไปพร้อมกับปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ ลองเปิดเพลงบรรเลงฟังสบายๆ แต่เสียงดนตรีกลับเป็นได้แค่เพลงประกอบให้กับความคิดที่ยังคงดังกว่า แต่ละคืนที่ผ่านไป ร่างกายของเขาอ่อนเพลียลงเรื่อยๆ ขอบตาที่คล้ำขึ้นเป็นเหมือนเครื่องยืนยันว่าเขาพักผ่อนไม่เคยพอ ความสดใสในตอนกลางวันเริ่มจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความหงุดหงิดและความอ่อนล้าที่ซ่อนไว้ข้างใน ทุกค่ำคืนคือการต่อสู้กับความกังวลที่ไม่เคยจบสิ้น จนกระทั่ง
จนกระทั่งคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนที่เขาเหนื่อยล้าจนแทบจะยอมแพ้ เขาหมดแรงที่จะสู้รบกับความคิดของตัวเองอีกต่อไป ขณะที่นอนพลิกตัวไปมาอย่างหมดหวัง สายตาก็เหลือบไปเห็นโทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างเตียง ด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่า เขาหยิบมันขึ้นมาเปิดดูไปเรื่อยเปื่อย และได้พบกับเสียงนำสมาธิบทหนึ่งโดยบังเอิญ เสียงนั้นเป็นเสียงที่ราบเรียบ สงบ และนุ่มนวล ไม่ได้มีถ้อยคำที่หวือหวา แต่กลับมีความเมตตาเจืออยู่ในน้ำเสียง เสียงนั้นกำลังพูดถึงเรื่องที่เรียบง่ายที่สุด แต่เป็นเรื่องที่เขาลืมไปนานแล้ว นั่นคือการปล่อยวาง ผู้บรรยายไม่ได้สอนให้เขาสู้กับความคิด แต่กลับแนะนำให้เขาแค่เฝ้ามองดูมันเฉยๆ เหมือนเรามองดูก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า ผู้บรรยายไม่ได้บอกให้เขาลบความกังวลทิ้งไป แต่กลับชวนให้เขายอมรับว่าความกังวลนั้นมีอยู่จริง แต่เราไม่จำเป็นต้องไปยึดติดหรือแบกมันไว้ ประโยคหนึ่งที่กระทบใจเขาอย่างจังคือ ภาระทั้งหลายที่เราแบกไว้ตลอดวัน เมื่อถึงเวลาพัก ทำไมเราไม่ลองวางมันลงดูล่ะ หมอนที่หนุนศีรษะอยู่ทุกคืน ไม่ได้มีไว้เพื่อรองรับความคิด แต่มีไว้เพื่อรองรับความเหนื่อยล้าของร่างกาย ลองใช้มันให้ถูกหน้าที่ของมันดูสิ ทิ้งความทุกข์ ทิ้งความกังวล ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่หมอน แล้วปล่อยให้จิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง คำพูดนั้นเป็นเหมือนกุญแจที่ไขประตูที่ปิดตายในใจของเขา เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า การไม่ทำอะไรเลยกับความคิด การแค่อนุญาตให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเอง จะเป็นทางออกที่เรียบง่ายและทรงพลังถึงเพียงนี้ คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาไม่ได้พยายามจะนอน เขาเพียงแค่นอนนิ่งๆ หายใจเข้า หายใจออก แล้วปล่อยให้เสียงนำทางนั้นคลอไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้ต่อสู้ เขาไม่ได้ดิ้นรน เขาแค่วางทุกอย่างลง วางความคาดหวังของหัวหน้าลงข้างๆตัว วางคำพูดที่ทำร้ายจิตใจลงบนพื้นห้อง วางความกลัวต่ออนาคตไว้ที่ปลายเตียง แล้ววางความเสียใจต่อเรื่องในอดีต ทิ้งไว้บนหมอนใบนั้น เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังค่อยๆ จมลงไปในที่นอน ความหนักอึ้งบนบ่า บนหน้าอกและในศีรษะ ค่อยๆ คลายลง ทีละน้อย ทีละน้อย แล้วเขาก็หลับไป
เขาไม่รู้ตัวเลยว่าหลับไปตอนไหน รู้แต่ว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆของยามเช้าก็ส่องเข้ามาในห้อง เขารู้สึกสดชื่นอย่างที่เขาไม่เคยเป็นมานาน ความคิดในหัวปลอดโปร่ง ร่างกายเบาสบาย ราวกับว่าภาระทั้งหมดที่เขาแบกไว้เมื่อคืน ได้ถูกชะล้างออกไปจนหมด ในเช้าวันนั้น เขาได้พบกับการพักผ่อนที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาได้เรียนรู้ว่า ความสงบสุขที่เขาตามหามาตลอด ไม่ได้อยู่ตรงไหนไกลเลย มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ในการปล่อยวางทุกสิ่งลง ก่อนที่เปลือกตาจะปิดลงในแต่ละคืน การนำเสนอทางออกและการนำทาง เรื่องราวของชายคนนั้นจบลงที่เช้าวันใหม่ที่สดใส แต่เรื่องราวของคุณกำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ในค่ำคืนนี้ และในตอนนี้อยากให้คุณได้ลองทำเช่นเดียวกับเขา ณ วินาทีนี้ไม่ว่าคุณจะกำลังนอนอยู่บนเตียง หรือนั่งอยู่ในที่ที่สงบ ลองค่อยๆจัดร่างกายให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องฝืน ปล่อยทุกส่วนของร่างกายให้เป็นไปตามธรรมชาติ หลับตาลงช้าๆ อย่างนุ่มนวลที่สุด แล้วลองกลับมารับรู้ถึงลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าให้ลึก สูดเอาความสงบและความผ่อนคลายเข้าไปทั่วทั้งร่างกาย และหายใจออกให้ยาว ปล่อยลมหายใจออกมาอย่างช้าๆ เหมือนกำลังปลดปล่อยความเหนื่อยล้าทั้งหมดของวันนี้ให้ลอยหายไป หายใจเข้า รู้สึกถึงอากาศที่เคลื่อนผ่านเข้าไป หายใจออก รู้สึกถึงความกังวลที่ค่อยๆไหลออกมา ให้เราใช้ลมหายใจนี้เป็นเหมือนสมอของใจ ทุกครั้งที่ความคิดเริ่มวอกแวก หรือมีเรื่องอื่นเข้ามาในหัว ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องตำหนิตัวเอง แค่ค่อยๆนำความรู้สึกกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอีกครั้ง เข้าและออก ช้าๆ สบายๆ ตอนนี้ให้เราเริ่มต้นการเดินทางเพื่อวางภาระต่างๆลง ทีละอย่าง ทีละชิ้น เริ่มต้นจากร่างกายของเราก่อน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ลองคลายหัวคิ้วที่อาจกำลังขมวดอยู่ คลายขากรรไกร ปล่อยให้ริมฝีปากเผลอออกจากกันเพียงเล็กน้อย
รู้สึกถึงน้ำหนักของศีรษะที่กำลังทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงบนหมอน ลองเชื่อใจหมอนใบนี้ ว่ามันสามารถรองรับทุกอย่างไว้ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเกร็งกล้ามเนื้อคอเพื่อพยุงมันไว้อีกต่อไปแล้ว ปล่อยแล้ววางลงไป ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง ปล่อยให้มันจมลึกลงไปในที่นอน สัมผัสถึงภาระที่มองไม่เห็น ที่คุณอาจจะแบกมันไว้บนบ่ามาตลอดทั้งวัน บัดนี้คือเวลาที่จะวางมันลง แค่วางมันลงไว้ข้างๆตัว แล้วบอกกับตัวเองเบาๆในใจว่า คืนนี้ฉันขอวางภาระเรื่องงานลงก่อนนะ ผ่อนคลายแขนทั้งสองข้าง ตั้งแต่ต้นแขน ข้อศอก ไปจนถึงปลายนิ้วมือ รู้สึกถึงพลังงานที่อ่อนล้าจากการทำงานกำลังค่อยๆไหลออกจากปลายนิ้วไป ผ่อนคลายแผ่นหลังและหน้าอก ทุกครั้งที่หายใจออก รู้สึกว่าแผ่นหลังของคุณได้สัมผัสกับที่นอนมากขึ้น แนบสนิทมากขึ้น ปล่อยความอึดอัด ความไม่สบายใจที่อาจจะเกาะกลุ่มอยู่ในหัวใจ ให้ละลายหายไปกับลมหายใจออก ผ่อนคลายช่องท้อง บางครั้งความเครียดก็มักจะไปรวมกันที่ท้อง ปล่อยให้มันนุ่มและเป็นอิสระ ไม่ต้องเขม่วไม่ต้องเกร็ง ผ่อนคลายสะโพก ต้นขา หัวเข่า น่อง ไปจนถึงปลายเท้า รู้สึกถึงน้ำหนักของขาที่วางทอดอยู่บนที่นอน ขาคู่นี้ที่พาเราเดินไปทุกที่ตลอดทั้งวัน บัดนี้มันได้พักแล้วอย่างเต็มที่ ตอนนี้ร่างกายทุกส่วนของคุณกำลังผ่อนคลายและเบาสบาย ต่อไปเราจะมาวางภาระทางใจกัน ให้นึกถึงหมอนที่คุณหนุนอยู่ ในคืนนี้มันไม่ใช่แค่สิ่งที่รองรับศีรษะ แต่มันจะเป็นที่พักพิงของทุกความกังวล หายใจเข้าลึกๆ และขณะที่หายใจออก ให้นำความกังวลเรื่องแรก คือเรื่องของวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมที่สำคัญ งานที่ยังทำไม่เสร็จ หรือสิ่งที่ต้องไปเผชิญหน้า รวบรวมมันไว้ในความคิด แล้วค่อยๆวางมันลงบนหมอน บอกกับตัวเองว่า เรื่องของพรุ่งนี้ไว้ค่อยจัดการในวันพรุ่งนี้ แต่คืนนี้ฉันขอพักก่อน แล้วปล่อยมันไว้ตรงนั้น หายใจเข้าอีกครั้ง และขณะที่หายใจออก ให้นำความกังวลเรื่องที่สอง คือเรื่องของผู้คนคำพูดที่อาจจะกระทบใจ สายตาที่ไม่เป็นมิตร หรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น รวบรวมความรู้สึกเหล่านั้นไว้ แล้วค่อยๆวางมันลงบนหมอน บอกกับตัวเองว่า ความคิดและความรู้สึกของคนอื่น เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ฉันขอวางมันลง และคืนความสงบให้กับใจของฉัน การให้อภัยไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระ หายใจเข้าและขณะที่หายใจออกช้าๆ ให้นำความผิดพลาดในอดีต เรื่องที่ทำลงไปแล้วยังรู้สึกเสียใจ คำพูดที่อยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไข รวบรวมความรู้สึกผิดเหล่านั้น แล้ววางมันลงบนหมอนอย่างนุ่มนวล บอกกับตัวเองว่า อดีตได้ผ่านไปแล้ว ฉันได้เรียนรู้จากมัน และตอนนี้ฉันขอให้อภัยตัวเอง ฉันขออยู่กับปัจจุบันขณะ หายใจเข้าลึกๆ เป็นครั้งสุดท้าย รวบรวมความกังวลใจเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังอาจหลงเหลืออยู่ ความกลัว ความไม่แน่นอน ความรู้สึกโดดเดี่ยว รวบรวมมันทั้งหมดให้เป็นก้อนสุดท้าย แล้วในลมหายใจออกที่ยาวที่สุด ปล่อยมันทั้งหมดลงไปบนหมอน ทิ้งมันไว้ตรงนั้น บัดนี้ ศีรษะของคุณที่หนุนอยู่บนหมอน มีเพียงความว่างเปล่าและเบาสบาย ภาระทั้งหมดได้ถูกวางลงแล้ว จิตใจของคุณเป็นอิสระ การปล่อยวางทุกข์ที่ใจคือหนทางที่นำไปสู่ความสงบ ให้ความรู้สึกของคุณกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอีกครั้ง หายใจเข้า รับรู้ หายใจออก ผ่อนคลาย เข้า สบาย ออก สบาย
ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องหลับ ไม่ต้องพยายามทำให้ใจสงบ เพียงแค่อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกที่เบาสบายของร่างกาย อยู่กับความว่างเปล่าของจิตใจ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ร่างกายของคุณรู้ดีว่าต้องทำอย่างไร จิตใจของคุณรู้ดีว่าต้องพักผ่อนเมื่อไหร่ หน้าที่ของคุณในตอนนี้มีเพียงอย่างเดียว คือการอนุญาต อนุญาตให้ร่างกายได้พัก อนุญาตให้จิตใจได้หยุดนิ่ง และอนุญาตให้การหลับลึก ค่อยๆเดินทางมาหาคุณอย่างช้าๆ และนุ่มนวล การทำเช่นนี้ในทุกๆคืน ก็เหมือนการค่อยๆสร้างพื้นที่แห่งความสงบให้เกิดขึ้นในใจเราเอง หากคุณรู้สึกว่าจิตใจเริ่มสงบลง หากความผ่อนคลายกำลังค่อยๆเข้ามาแทนที่ ขอให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่ และเมื่อคุณตื่นขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยความสดใส หากคุณอยากจะมอบความรู้สึกดีๆ เช่นนี้ให้กับใครสักคน การแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไป ก็เปรียบเสมือนการให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งเป็นการให้ที่ล้ำค่า เพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้ทิ้งทุกข์ไว้ที่หมอน และพบกับการพักผ่อนที่แท้จริงเช่นเดียวกับคุณ บัดนี้ ทุกอย่างรอบตัวคุณกำลังค่อยๆเลือนหายไป เหลือไว้เพียงความรู้สึกสงบนิ่งอยู่ภายใน
ความกังวลได้ถูกวางลงแล้ว ภาระได้ถูกปลดเปลื้องไปแล้ว จิตใจของคุณว่างเปล่า สว่าง และเบาสบาย เหมือนเรือที่ลอยนิ่งอยู่กลางทะเลสาบอันสงบ เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่นลงบนผืนดินอย่างแผ่วเบา เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืน ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้ว ไม่มีที่ไหนต้องไป มีเพียงแค่ที่นี่ ในวินาทีนี้ กับความสงบสุขที่แท้จริง ขอให้คุณจงพักผ่อน พักผ่อนอย่างเต็มที่ ในอ้อมกอดของความเงียบสงบนี้ และหลับลึก อย่างน่าอัศจรรย์
เขาไม่รู้ตัวเลยว่าหลับไปตอนไหน รู้แต่ว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แสงแดดอ่อนๆของยามเช้าก็ส่องเข้ามาในห้อง เขารู้สึกสดชื่นอย่างที่เขาไม่เคยเป็นมานาน ความคิดในหัวปลอดโปร่ง ร่างกายเบาสบาย ราวกับว่าภาระทั้งหมดที่เขาแบกไว้เมื่อคืน ได้ถูกชะล้างออกไปจนหมด ในเช้าวันนั้น เขาได้พบกับการพักผ่อนที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาได้เรียนรู้ว่า ความสงบสุขที่เขาตามหามาตลอด ไม่ได้อยู่ตรงไหนไกลเลย มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ในการปล่อยวางทุกสิ่งลง ก่อนที่เปลือกตาจะปิดลงในแต่ละคืน การนำเสนอทางออกและการนำทาง เรื่องราวของชายคนนั้นจบลงที่เช้าวันใหม่ที่สดใส แต่เรื่องราวของคุณกำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ในค่ำคืนนี้ และในตอนนี้อยากให้คุณได้ลองทำเช่นเดียวกับเขา ณ วินาทีนี้ไม่ว่าคุณจะกำลังนอนอยู่บนเตียง หรือนั่งอยู่ในที่ที่สงบ ลองค่อยๆจัดร่างกายให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด ไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องฝืน ปล่อยทุกส่วนของร่างกายให้เป็นไปตามธรรมชาติ หลับตาลงช้าๆ อย่างนุ่มนวลที่สุด แล้วลองกลับมารับรู้ถึงลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าให้ลึก สูดเอาความสงบและความผ่อนคลายเข้าไปทั่วทั้งร่างกาย และหายใจออกให้ยาว ปล่อยลมหายใจออกมาอย่างช้าๆ เหมือนกำลังปลดปล่อยความเหนื่อยล้าทั้งหมดของวันนี้ให้ลอยหายไป หายใจเข้า รู้สึกถึงอากาศที่เคลื่อนผ่านเข้าไป หายใจออก รู้สึกถึงความกังวลที่ค่อยๆไหลออกมา ให้เราใช้ลมหายใจนี้เป็นเหมือนสมอของใจ ทุกครั้งที่ความคิดเริ่มวอกแวก หรือมีเรื่องอื่นเข้ามาในหัว ไม่เป็นไรเลย ไม่ต้องตำหนิตัวเอง แค่ค่อยๆนำความรู้สึกกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอีกครั้ง เข้าและออก ช้าๆ สบายๆ ตอนนี้ให้เราเริ่มต้นการเดินทางเพื่อวางภาระต่างๆ ลง ทีละอย่าง ทีละชิ้น เริ่มต้นจากร่างกายของเราก่อน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้า ลองคลายหัวคิ้วที่อาจกำลังขมวดอยู่ คลายขากรรไกร ปล่อยให้ริมฝีปากเผลอออกจากกันเพียงเล็กน้อย